ขอบคุณครับ
ครูปริม สวัสดีค่ะ อ้าว ก้องก็มาด้วยเหรอ
คุยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ขอตัวไปทำข้าวเย็นก่อน
เออ เออ
อ้าวก้อง มีอะไรจะคุยกับเย็นตาเขาไม่ใช่หรอ
เออเออ ก็เราเห็นเธอไม่มาโรงเรียนหลายวันน่ะ เราก็เลยมาดูว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
เราเป็นไข้หวัดใหญ่น่ะ แม่ก็เลยให้หยุดพักผ่อน
ค่อยยังชั่วหน่อย
ทำไม เป็นห่วงเราเหรอ
ใช่ เฮ้ย เราก็แค่รู้สึกผิดอะที่แกล้งเธอ
โถ่เอ้ย
ก้อง ถึงคนอื่นเขาจะล้อเรายังไงเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นเขาล้อ แล้วเราจะไปสนใจทำไมล่ะ
ก็ผมไม่ชอบนี่ครับ
แล้วก้องบังคับให้คนอื่นเขาหยุดพูดได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ
แล้วถ้าอีกหน่อยเนี่ย เพื่อนเขาล้อว่าก้องไปชอบคนอื่นอีก ก้องก็ต้องคอยไปแกล้งเขา เพื่อให้เพื่อนเลิกล้อน่ะหรอ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือตัวเราเองต่างหาก ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นเขาล้อ แล้วก้องอ่ะก็เลิกสนใจในสิ่งที่เขาล้อ อีกหน่อยนะเขาก็เลิกล้อเราไปเองอะแหละ เชื่อครูสิ
ครับ เราขอโทษนะเย็นตา
เราโกรธจนหายโกรธไปนานแล้วล่ะ
ดีแล้วล่ะ แต่ในฐานะที่ก้องทำความผิด ก้องก็ต้องถูกครูทำโทษ ด้วยการทำรายงานที่เหลือจนเสร็จ
โอ้โห
ไม่เป็นไรหรอกค่ะครู หนูว่าขืนปล่อยให้ในก้องทำรายงานคนเดียว อีกปีหนึ่งก็คงไม่เสร็จหรอกค่ะ
เอาอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ค่อยยังชั่วอะไร
แต่เธอต้องเลี้ยงขนมเราเป็นการตอบแทนด้วยนะ
อะไรนะ ได้เลย มาแล้วมาแล้ว อ่ะเราซื้อขนมมาให้แล้ว
ดีมาก
โอ๊ยแม่
อันแน่อันแน่
เฮ้ยทะเลาะกันไม่กี่วันแฟนเขากลับมาคืนดีกันอีกแล้ว
ก้อง
จับแหม จับมือกันด้วยเฮ้ยดูดิท่าทางสองคนเนี้ยเขาจะสวีทหวานกว่าเดิมนะเว้ย เฮ้ยแถมมีขนมอ่ะมากินด้วยนะเว้ยดูดิดูดิเฮ้ย ไอ้ก้องอ่ะต้องชอบเย็นตาแน่ๆเลย
เออ เราอะชอบเย็นตา มีอะไรป่ะ
ฮะ
ไม่เชื่อใช่ป่ะ เดี๋ยวป้อนขนมให้ดูเลย
นายจะป้อนเราจริงๆเหรอ
ใช่สิ
ป้อนก็ป้อน
กิน อร่อยไหมเย็นตา
นายชอบเย็นตาจริงๆเหรอไอ้ก้อง
เออ มีอะไรไหมล่ะ
โอ้โหอะไรวะไม่เห็นสนุกเลย
ไปล้อคนอื่นดีกว่า ไปเต็งว่ะ
ไปรอไอ้เดียนดีกว่าว่ะ
ใครนะ
ไอ้ตีจริงไงไอ้ตีได้ไงไอ้ตีเนี่ยให้สองนี้มาเป็นแฟนกันนะ
โอ้วิธีครูปิมเนี่ยได้ผลจริงๆเนาะเย็นตา
ก้องชอบเราจริงๆเหรอ
เฮ้ย
ว่ายังไง
โหย อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าหนีเสือป่าจระเข้นี่ว่า ไม่เอา
มานี่
ไม่เอาเว้ย
อนุภาพความรักของไอ้ก้องอ่ะมันช่างรุนแรงจังเลยว่ะ โอ้ยสวีทหวานขึ้นมากว่าเดิมวะเนี่ย
ลาความรู้สึกเปลี่ยนไปโดยฉันไม่ทันมองอยากให้เธอลองเปิดใจจะได้เห็นความจริงเรื่องของเราถูกทิ้งจริงใช่ไหมหรือแค่ใจของเราไม่ตรงกัน ลาความรู้สึกที่เราอาจจะนึกไปเองเปล่าเปลี่ยววังแวงเวียนวนและสับสนไปไกลแม้จะดูเปลี่ยนไปแต่ในใจฉันรักยังเหมือนเดิม